โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนโหลด ม็อด Hit Single นะ ก็คลิปที่แล้วเห็นมีคนขอมา ก็ขั้นตอนแรกคือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ไปกดเข้ามานะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเลื่อนลงไปที่คำว่า alternative file source แล้วกดไปเลย แล้วก็จะเด้งมาที่นี่นะ กดโหลด เมื่อกี้คือผมไปโหลดมาเสร็จแล้ว ก็จะอยู่นี้ กดไปที่ดาวน์โหลดข้างบนนะ มันก็จะอยู่ในเอ่อดาวน์โหลดของเรา โอเค คลิกขวา กด extract all แล้วก็กด extract ไปเลย แล้วก็รอนะครับแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ไฟล์มาเข้าไป แล้วก็กดไปอันแรกนะ Friday n run fri เอาอ่าน Friday n เออวีเรียบร้อย